สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาดูคอนโดค่ะ คอนโดนี้ชื่อว่าคอนโดเดอะคีย์นะคะ จะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ในเมืองเลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้อง 29 ตารางเมตรค่ะ มีแอร์2เครื่อง มีทีวี มีตู้เย็น ไมโครเวฟแต่งห้องไว้แล้วอย่างสวยงามนะคะ ห้องนี้ให้เช่านะคะเป็นรายปีค่ะ เดี๋ยวแพรแพนให้ดูนะคะ ติดอินเทอร์เน็ตไว้แล้ว อันนี้ในห้องนอนนะคะ มีแอร์ทั้งด้านนอกและก็ด้านในนะคะ ส่วนเรื่องราคาเช่าเนี่ยเดี๋ยว แพลจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนี้ก็คือจะเป็นเบอร์โทรแพลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโทรมาสอบถามกันเนาะเพราะว่า ตอนนี้เจ้าของห้องเนี่ยยัง ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะปล่อยเช่าที่ราคาเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe YouTube ช่อง Praw Property นะคะ เป็น See First จะได้เห็นเป็นคลิปแรกนะคะ เวลาแพลลงบ้านที่ดิน อาคารพาณิชย์นะคะ หรือว่าที่ดินเปล่านะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ